ที่นี่ เนี่ยปลูกผัก นะ แปลงเรียกว่า ปลูกผัก นะ ลอยฟ้านะเป็นการยก ยกแปลงขึ้น นะใครที่ไม่มี พื้นที่ ก็สามารถที่จะ ทำแปลงผักลอยฟ้าได้นะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นแปลงผักลอยฟ้า นะ เราก็ยกนะยกแปลงขึ้น ที่นี่จะปลูกผักที่ ไม่ใช้สารเคมีนะ ไม่ไม่ใช้สารพิษ เนี่ย ที่นี่จะมีเนี่ยแปลงผักลอยฟ้า นะหลายแปลงด้วยกัน นะ อันนี้ก็ นะเราก็สามารถที่จะ ยกแปลงขึ้นที่นู่นก็มี ไปดู ตรงโน้นก็มี นะ นั่นก็มี เป็นสวนแปลงผักลอยฟ้า